ตอนนี้ผมอยู่บนท่อไอพ่นของเครื่องบินรุ่น Pratt and Whitney ครับ เครื่องยนต์ของมันมีพลังเท่ากับรถ Volkswagen สามร้อยสี่สิบ คันเลยทีเดียวครับ เออเดี๋ยวผม ลงไปข้างล่างดีกว่าเออโอ้ตรงท่อที่เห็นนี่ครับ ลมที่ออกมามีความเร็วถึง สามร้อยสี่สิบ ไมล์ต่อวินาทีนะครับ และมีความร้อนสูงถึง แปดร้อย องศาเซลเซียสเลยทีเดียวครับ แต่เพียงพอที่จะเป่าให้รถยนต์กระเด็นไปไกล ยี่สิบ เมตรหรือเปล่า หรือว่ารถจะไหม้ซะก่อน หรือระบบเซ็นเซอร์ที่ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัย จะทำให้ท่อไอพ่นของเครื่องบินหยุดหมุน ทันทีที่รถยนต์เข้ามาในรัศมีที่อันตรายครับ ขอบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ผมเตรียมรถยนต์รอพร้อมอยู่ด้านนอกเรียบร้อยแล้วครับ คุณริชมอนด์
หนึ่งคำถามกับสามตัวเลือกเช่นเคยค่ะว่า จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อรถยนต์แล่นเข้าไปใกล้กับท่อไอพ่นของเครื่องบิน ข้อหนึ่ง รถยนต์ไหม้ ข้อสองรถยนต์ลอยขึ้น หรือข้อสาม ท่อไอพ่นหยุดหมุน คำถามนี้ให้ทีมหญิงตอบก่อนเพราะดูท่าทางดีน่าจะรู้แล้วใช่ไหมคะ
ห่างแค่ไหนคะ รู้แล้ว
อยู่ใกล้ๆเลย
ไม่ชัวร์
คือว่า
ประมาณ
เออ
ยี่สิบเมตรได้ค่ะ
พวกคุณคิดว่ารถจะไหม้จริงๆนะเหรอไม่คิดหรือว่ามันจะลอยขึ้นก็ได้อะฮะ
ใช่ฉันว่ารถน่าจะลอยนะ แล้วแต่นะ
ฉันคิดว่ารถจะลอยขึ้นนะแต่ว่าถ้าผิดแล้วคุณสองคนว่าไงคิดว่าข้อไหนเหรอฮะคิดว่ารถน่าจะไหม้ใช่ไหม
อาจจะผิดก็ได้นะตอบข้อสองดีกว่านะ
เอาสักข้อเถอะนะ
เรานำห่างแล้วตอบข้อสองเถอะนะ
โอ้ทีมหญิงลงมติว่าขอตอบข้อสองค่ะ
เรายังไม่ได้ปรึกษากันเลยฮะมัวแต่ฟังพวกเธอเถียง
เหรอคะ แต่ก็
ใช่
กันน่ะ
น่าฟังอยู่นะ
เราจะไม่ตอบเหมือนทีมหญิงใช่ไหมเพราะว่าผมคิดว่าฮิวโก้เป็นผู้มีประสบการณ์ถูกไหม
อืม อ่ะเรื่องอะไรอ่ะ
กับรถลอยได้ไงล่ะ
รถลอยได้เหรอ
ใช่เลยอย่างน้อยก็กับท่อไอพ่นไง
อ๋อครับผมเคยล้างท่อมาหลายปีอะนะ
ใช่
ท่อที่มอสโกท่อที่เออไม่ใช่งั้นผมก็ไม่รู้หรอกนะแต่เขาตอบง่ายๆแล้วว่าถึงเขาจะตอบข้อสองไปแล้วแต่ผมก็อยากจะตอบข้อสองเหมือนกันว่าลอย
ก็ดีนี่ไม่เป็นไร
ลอยขึ้นหรือคะ
ขึ้นนะดีไหมล่ะนะ
ใช่ครับ
ยานเห็นด้วยไหมคะ
อยู่แล้วครับ
โอเคค่ะสรุปว่าทีมชายก็ตอบข้อสองเหมือนกันว่ารถจะลอยขึ้นตอนนี้รีบไปที่ท่อไอพ่นของเราเลยดีกว่า
เช้ามืดวันศุกร์ตอนหกโมงเวลาเร่งด่วนครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่รันเวย์สามสามของสนามบินฮัมบวร์กครับ เงียบมากเลยในตอนนี้เหตุผลก็เพราะเราได้ทำการขอปิดสนามบินและน่านฟ้าบริเวณเหนือเมืองท่าแห่งนี้ชั่วคราวครับ เพื่อสุดยอดการทดลองของเรานั่นเอง คุณผู้ชมลองคิดดูเล่นๆก็ได้ว่าฉันต้องขายสลาก เอ็น เค แอล เท่าไหร่ถึงจะมีเงินพอมาทำประกันชีวิต เพราะว่าการทดลองที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้อันตรายมากๆครับ ทั้งเสียงดัง และข้าวของพังกระจุยเลยด้วยนะครับ โอ้มาแล้ว นี่คือเครื่องบิน Airbus เอ สามหนึ่งเก้า ลำใหม่ล่าสุดครับ เครื่องบินลำนี้แหละที่จะเป็นพาหนะชิ้นสำคัญในการทดลองที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ จะต้องเป็นการทดลองที่พลิกประวัติศาสตร์วงการบินของโลกอย่างแน่นอนครับ ท่อไอพ่นแต่ละอันมีน้ำหนัก สี่สิบ ตัน รองรับน้ำหนักได้สูงสุด ห้า ตัน แต่ละข้างมีความแรงเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน แรงม้าครับ รวมสองข้างก็เท่ากับ สามหมื่น แรงม้า คิดอัตราส่วนผู้โดยสารหนึ่งคนต่อระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต้องใช้น้ำมัน สองจุดหนึ่ง ลิตรครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีราคาถึง เจ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์ มันแพงไม่ใช่เล่นเลยนะครับ เสียงแปลกๆนะ โอ๊ย เมื่อวัดจากพื้นดินเครื่องบินลำนี้มีความสูง สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก เมตรนะครับ แต่เมื่ออยู่บนอากาศก็แน่นอนว่าต้องสูงกว่านั้น เมื่อวัดจากพื้นดินเครื่องบินลำนี้มีความสูง สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก เมตร แต่เมื่ออยู่บนอากาศก็แน่นอนว่าต้องสูงกว่านั้นครับ เครื่องบิน Airbus ลำนี้ยาว สามสิบสามจุดแปดสี่ เมตร และมีความกว้าง สามสิบสี่จุดศูนย์เก้า เมตร ถ้าเรานึกภาพตามตัวเลขที่บอกนี่ดูเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยเนอะ นี่คือคุณดานิเอล่าครับ เธอมีน้ำหนัก ห้าสิบหก กิโลกรัม บนเครื่องบินที่สูงจากพื้น หนึ่ง เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ส่วนเธอสูง หนึ่ง เมตรกับอีก เจ็ดสิบแปด เซนติเมตร จะว่าไปอาชีพนี้มันก็ไม่เลวเหมือนกันนะฮะ ส่วนนี้คือห้องนักบินของเครื่องบิน Airbus เอ สามหนึ่งเก้า ครับ แล้วก็ตอนแรกผมเกือบจะพูดว่าชายที่อยู่หลังพวงมาลัยซะแล้วแต่จริงๆต้องอยู่หลังจอยสติ๊กต่างหากนะฮะ นี่คือกัปตันเซกัว และชายหนุ่มใส่แว่นหน้าตาบ้องแบ๊วนี่คุณมอริส ผู้ช่วยนักบินนะครับ และเพื่อช่วยป้องกันไม่ให้การทดลองของเรานั้นเกิดการผิดพลาดขึ้น มาดู checklist กันอีกครั้งดีกว่านะครับว่ากาแฟ น้ำมัน ผ้าเช็ดมือ ในเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็เริ่มเลยดีกว่า รถยนต์คันสีแดงที่อยู่ไกลๆด้านหลังโน้นก็เป็นของ Professor โรริชผู้ช่วยของผมเองนะครับ ด้วยคำขู่ของผมเขาเลยจำต้องยอมสละสมบัติชิ้นเดียวที่มีอยู่เพื่อการทดลองของเราในครั้งนี้ แน่นอนว่าไม่มีผู้ช่วยคนไหนของผมยอมเสี่ยงตายขับรถไปประจันหน้ากับเครื่องบินแน่นอนครับ ผมก็ไม่เอาด้วยเหมือนกัน เราเลยจะใช้วิธีนี้แทนครับ เพื่อไม่ให้รถแล่นออกนอกรันเวย์เราได้ทำการบล็อกพวงมาลัยเอาไว้ แล้วเราจะบังคับทิศทางวิ่งโดยการใช้เบรกมือครับบอกตามตรงว่านี่น่าตื่นเต้นสุดๆเลย เพราะว่าเราจะมาลุ้นระทึกพร้อมๆกันว่ารถยนต์ที่น่าสงสารคันนี้จะตกอยู่ในสภาพไหนเมื่อจบการทดลองของเราไปแล้ว เอาล่ะดูจะพร้อมแล้วเริ่มได้หรือยังอะ ถามว่าเริ่มได้หรือยัง ฮัลโหลจากหอบังคับการภาคพื้นดินจากหอบังคับการภาคพื้นดินถึงกัปตันไซกัวได้ยินหรือเปล่า โอเคพร้อมจะ take off หรือยัง แต่ไม่ต้อง take off หรอก แค่สตาร์ทเครื่องก็พอเข้าใจนะ Professor โรอิชมาดูนี่เร็วมาสารพังไม่มีชิ้นดีเลยครับท่านกระจายเลยครับผมเจ๋งมากเลยขอบคุณสำหรับการเสียสละอันยิ่งใหญ่นะนี่ดูนี่นี่นี่กุญแจรถผมมาคืนให้เลยนะส่วนนี้น่าจะเป็นกระจกมองข้างละมั้งเนี่ยใช่ไหมอ่าน่าจะเอาไปเป็นถาดใส่เนยได้นะเนี่ยนะอ่าขอบใจมากอ่าครับเครื่องบินลำนี้จะขึ้นในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าก็แปลว่ายังเหลือเวลาให้เราลองกับรถได้อีกคันหนึ่งมีอีกสักคันไหม เมื่อกี้รถเก่าๆจอดอยู่คันหนึ่งขอไปดูก่อนนะ
ขอต้อนรับกลับสู่ช่วงที่สองค่ะ นี่คือรายการ Mega Mega Clever ช่วงที่แล้วคุณบอนนิ่งเพิ่งเริ่มการต่อสู้กับเครื่องบิน รถพังไปแล้วหนึ่งคัน คันต่อไปเห็นบอกว่าจะเป็นรถแวน คุณบอนนิ่งคะได้เวลาสตาร์ทเครื่องแล้วค่ะ เชิญเลยค่ะ
ถึงหอควบคุมการบินนี่คือกัปตันโบนิ่ง พร้อมสำหรับการทดสอบหรือยังโอเคผมจะกดปุ่มเลยนะไม่ทราบว่าต้องทำยังไงครับ
เลื่อนคันโยกไปด้านหน้าเลยครับ
อ๋อเลื่อนไปข้างหน้านะฮะง่ายมากเลย อืม ครับไม่อยากจะบอกเลยว่าผมชอบการทดลองแบบนี้ที่สุดครับ แล้วทำไมทั้งรถเก๋งและรถแวนถึงสู้เครื่องบินไม่ได้เลยผมจะกลับไปอธิบายให้ฟังกันชัดๆที่ห้องส่งของเราในเบอร์ลินอัตเลอร์สโฮฟกันครับอ่ะพวกเราขึ้นรถจะกลับเบอร์ลินกันแล้ว ครับมาถึงแล้ว ถึงตอนนี้รถของเราจะดูบุบบี้บี้ไปสักเล็กน้อยครับแต่ว่าผมว่ามันก็ยังดูพอใช้ได้อยู่นะคุณผู้ชมคงทราบแล้วว่าทำไมเครื่องบินถึงเป็นผู้ชนะในการประลองครั้งนี้ครับผมจะเปิดไอพ่นเพื่อให้ใบพัดหมุนเราก็ต้องเปิดเครื่องจริงไหมอากาศที่ไหลเข้ามาด้านหน้านี่จะถูกกรองก่อนครับเพื่อแยกฝุ่นละอองและก็สิ่งสกปรกทั้งหลายออกไปหลังจากนั้นส่วนนี้ก็จะติดเครื่องและอากาศที่กรองฝุ่นละอองออกแล้วก็ถูกพ่นออกมาด้วยแรงดันมหาศาลจะแปรสภาพอากาศให้กลายเป็นเหมือนระเบิดอานุภาพสูงพุ่งจากด้านหลังไปอย่างด้านหน้าเลยนะครับถ้าจะถามว่ามันมีความแรงเท่าไหร่ผมจะขอเปรียบเทียบให้ฟังแบบนี้ก็แล้วกันครับว่าเครื่องบินที่มีน้ำหนัก สี่สิบ ตันนั้นจะบินขึ้นได้ต้องอาศัยรันเวย์ที่มีความยาวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะครับเพื่อเร่งความเร็วให้ได้ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยกัน ซึ่งความเร็วเท่านี้นั้นรถยนต์สี่ล้อธรรมดาธรรมดาทำไม่ได้หรอกครับคุณเอริชมันครับ